วันนี้เราไปเจอโปรแกรมสนุกๆอันนึงอยากจะเอามาเล่าให้ทุกคนฟังกันครับเจ้าโปรแกรมนี้เนี่ยมีชื่อว่า Coohom เอาไว้ช่วยออกแบบผังบ้านขึ้นโมเดลสามมิติไปยันทำภาพเสมือนจริงออกมาได้เลยและทั้งหมดเนี่ยทำผ่านหน้าเว็บอยู่ในระบบ on cloud คอมไม่แรงก็ทำงานได้แถมยังไม่ต้องโหลดโปรแกรมมาลงในเครื่องด้วยโปรแกรมจะเป็นยังไงมีเครื่องมืออะไรให้ใช้บ้างวันนี้เราลองไปดูกันสำหรับใครที่ไม่ได้ลงโปรแกรมออกแบบเอาไว้ใช้ในคอมหรืออยากลองทำโปรเจกต์แบบ ดี ไอ วาย จะ renovate บ้านหรือออกแบบบ้านง่ายๆแนะนำเลยให้ลองไปเล่นโปรแกรม Coohom นี้ดูครับเราสามารถเข้าผ่าน ดับเบิลยู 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 ดอท Coohom ดอท คอม แล้วก็สมัครแบบนี้ได้เลยส่วนเครื่องมือหลักๆของโปรแกรมนี้จะมีตั้งแต่การเขียนแบบบ้านสองมิติมีเฟอร์นิเจอร์ให้เราลองวางกำหนดขนาดพื้นผนังแล้วก็วัสดุได้ด้วยเราจะเริ่มลองออกแบบบ้านใหม่ตั้งแต่ต้นหรือว่าจะไปวัดจากที่จริงเพื่อมา renovate ไปจนถึงการ render ภาพและวิดีโอเพื่อจบงานได้เลยครับอย่างในตัวอย่างเนี่ยจะมีเครื่องมือการสร้างเสาผนังประตูหน้าต่างแบบสำเร็จรูปมาให้เลยเราแค่คลิกแล้วก็ใส่ขนาดพอเส้นปิดการเป็นห้องปุ๊บเราก็สามารถตั้งชื่อห้องเราได้ละครับหรือเวลาที่เราจะเลือกวางเฟอร์นิเจอร์ก็จะมีชุดเฟอร์และของตกแต่งมาให้ลองวางในห้องได้จริงๆเราสามารถเช็คขนาดหรือทิศทางการวางของเฟอร์นิเจอร์ได้โดยการแค่คลิกเลือกเอามาวางก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับขอแอบบอกว่าขั้นตอนนี้มีของสนุกๆมาให้เราลองแต่งห้องได้เพียบเลยต่อมาในส่วนของงาน render ภาพก็จะมี option ให้เราเลือกแสงมุมมองแล้วก็พื้นหลังได้หลากหลายพอสมควรเลยครับเราสามารถเซตองค์ประกอบต่างๆได้ด้วยการคลิกเหมือนเดิมเลยแถบการปรับตั้งค่าแบบละเอียดก็ทำมาให้ใช้งานได้ง่ายเลยล่ะครับและที่น่าสนุกขึ้นไปกว่านี้อีกก็คือโปรแกรมนี้มี เอ ไอ คอยช่วยเราออกแบบด้วยเราสามารถให้ เอ ไอ ช่วยวางห้องเลือกสไตล์และบรรยากาศที่เราชอบได้ด้วยครับเช่นหลังจากที่เราตีกรอบห้องเสร็จแล้วให้เราตั้งชื่อตามที่เราต้องการได้เลยจากนั้นมากดคลิกที่ปุ่ม Template เอ ไอ ครับขั้นตอนนี้เนี่ย เอ ไอ จะช่วยแนะนำและมีตัวเลือกให้ว่าจะวางเฟอร์นิเจอร์แบบไหนดีแต่งห้องสไตล์ไหนได้บ้างวางตำแหน่งไฟและเลือกมุมมองยังไงให้สวยแถมตอนที่จะ render ภาพออกมาเนี่ยก็ยังมีตัวช่วยให้เราเลือกมุมหรือจัดแสงให้เราแบบเสร็จสรรพถือว่าใช้งานง่ายแล้วก็สะดวกเลยล่ะครับถ้าเป็นงานออกแบบบ้านหรือ renovate ห้องเนี่ยโปรแกรมนี้ถือว่ารวดเร็วเริ่มใช้งานได้ง่ายแล้วก็ค่อนข้างครอบคลุมเลยครับแถมยังมี เอ ไอ ที่คอยช่วยอำนวยความสะดวกในการสร้างรูปแบบและสไตล์ที่เราชอบได้แบบง่ายๆเลยทุกคนลองเข้าไปเล่นเจ้า Coohom นี้กันดูนะครับถ้ากลัวใช้ไม่เป็นเนี่ยเขามีคลิปสอนให้ดูด้วยถือว่าสะดวกสุดๆเลย